คนไทยส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้พวกเขาเหล่านี้กลับประเทศไป อยู่ไปก็สร้างแต่ปัญหาอะไรกันเนี่ยท่านผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ มีการรายงานจากสำนักข่าวในไทยนี่แหละ เกี่ยวกับมีแรงงานชาวเมียนมาจำนวนนับร้อยคนนะครับ ได้เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจ และรวมไปถึงได้มีการไปประท้วงนะครับ อยู่ที่หน้าบริเวณโรงงานแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรสาคร เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ฮะ คือก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย มีแรงงานพม่าจำนวนหนึ่งนะครับ หรือว่าแรงงานเมียนมาเนี่ยเขาเล่าว่า สองสาม วันก่อนเกิดเรื่องเนี่ย แรงงานเมียนมากลุ่มนี้ไม่มีงานทำนะครับ แล้วก็ได้เดินทางมาสอบถามที่รปภ ซึ่งเป็นรปภที่เฝ้าอยู่ที่บริเวณประตูทางเข้าบริษัทนั่นแหละนะครับ ว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ยได้เปิดรับคนงานหรือเปล่า ซึ่งรปภเองเนี่ยก็ได้มีการโทรไปตามผู้หญิงสองคนให้มารับหน้าที่ ซึ่งอ้างว่าผู้หญิงสองคนนี้นะครับเป็นนายหน้าของบริษัท และอ้างตัวว่าเป็นนายจ้างจัดหางานให้กับกลุ่มแรงงานเมียนมาเหล่านี้ให้ได้ ซึ่งระหว่างที่มีการคุยกันก็มีการตกลงกันนะครับว่าจะมีการเก็บค่าดำเนินการเนี่ยรายละหรือว่าคนละ สามพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ซึ่งแรงงานเมียนมาบางคนอ้างนะครับบอกว่าบางคนก็จ่ายเป็นเงินสดเลย สามพัน บาทถึง เจ็ดพัน บาท หรือบางคนก็จ่ายเป็นการโอนเอา พร้อมกับเก็บหลักฐานการโอนไว้อย่างชัดเจนแรงงานเมียนมาเล่าต่อนะครับบอกว่าหลังจากที่เขาสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเขาก็มีการไปเชิญชวนเพื่อนต่างๆมาสมัครด้วยแรงงานเมียนมาบอกนะครับว่ามีการไปเชิญชวนกันปากต่อปากเนี่ยนับร้อยคนมาสมัครที่นี่แล้วก็มีการเสียตังโอนตังกันอย่างที่คนก่อนหน้านี้เขาทำกันและคนที่อ้างตัวว่าเป็นนายหน้าจัดหางานก็บอกนะครับว่าเออเดี๋ยววันที่ยี่สิบมาทำงานนะซึ่งเมื่อวันที่สิบมาถึงทุกคนก็ไปทำงานครับแต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าไปทำงานโดยอ้างว่าเฮ้ยงานตำแหน่งนี้เนี่ยนะต้องทำช่วงกลางคืนทำกลางวันไม่ได้อะไรทำนองนี้ทำให้แรงงานเมียนมาครับรู้สึกว่าตัวเองน่ะโดนหลอกทำให้แรงงานเมียนมาเหล่านี้เกิดความรู้สึกไม่พอใจแล้วก็พยายามที่จะขอเงินคืนซึ่งนายหน้าที่อ้างตัวเนี่ยนะครับว่าหางานให้ได้เนี่ยแล้วก็รับเงินเข้าไปแล้วเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาเงินมาคืนให้แต่ปรากฏว่านายหน้าคนนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอันนี้คือสิ่งที่แรงงานเมียนมาเขาเล่าเอาไว้นะครับสิ่งนี้จึงทำให้แรงงานต่างด้าวเหล่านี้เกิดความไม่พอใจก็เลยปักหลักปักฐานประท้วงมันหน้าโรงงานมันซะเลยมันก็เลยกลายเป็นภาพที่มีความลุกฮือเกิดความประท้วงไม่พอใจกันเกิดขึ้นจนกระทั่งได้มีตัวแทนจากบริษัทหรือว่าโรงงานออกมาชี้แจงนะครับโดยบอกว่าเฮ้ยทางบริษัทเนี่ยไม่มีการรับสมัครคนงานแต่อย่างใดนะทั้งโรงงานเนี่ยมีแค่สิบคนเพราะโรงงานแห่งนี้ไม่มีการผลิตสินค้าแล้วและบริษัทเองเนี่ยได้เปิดเป็นการขายของออนไลน์และเช่าสถานที่เนี่ยเป็นที่กระจายสินค้าไปหมดแล้วส่วนผู้หญิงหรือว่านายหน้าที่มาอ้างตัวจัดหางานให้เนี่ยทางบริษัทบอกนะครับว่าไม่รู้จักกับคนดังกล่าวมาก่อนและยืนยันว่า บุคคลดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่พนักงานของบริษัทแต่อย่างใด ส่วนบุคคลที่อ้างตัวเป็นนายหน้าจัดหางานให้กับแรงงานเมียนมาเหล่านี้เนี่ยทางหน่วยงานของรัฐไทยก็พยายามที่จะนำตัวมาลงโทษต่อไปครับ จากเรื่องราวที่มีการลุกฮือประท้วงเหล่านี้ก็กลับกลายเป็นว่าในโลกโซเชียลครับค่อนข้างที่จะร้อนระอุเพราะว่ามีคอมเมนต์ดุเดือดมาก ซึ่งก็มีคนไทยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายแรกก็คือเห็นใจ แล้วก็เอาใจช่วยแรงงานเมียนมาเหล่านี้ อยากให้คนเหล่านี้มีงานทำรวมไปถึงอยากให้แรงงานเมียนมาเหล่านี้ได้รับความเป็นธรรมด้วย ในขณะที่อีกฝ่ายครับตรงกันข้ามเลยโดยบอกว่ามาทำงานที่ประเทศไทยแล้วก็ยังมาประท้วงอีกให้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงเกิดความวุ่นวาย บางส่วนก็มีการเรียกร้องให้แรงงานเหล่านี้กลับประเทศเมียนมาไป เม้นต่อมาบอกนะครับว่าเอาพวกเขาไปประท้วงที่พม่าดีกว่าไหม บางคนก็บอกนะครับว่านี่แหละเป็นผลของการที่เราเนี่ยปล่อยให้เขาเข้ามาเยอะจนเกินไป จนตอนนี้เนี่ยควบคุมไม่อยู่แล้วหรือเปล่า ท่านต่อมาบอกนะครับว่าก่อความวุ่นวายในราชอาณาจักรไทย แบบนี้ต้องส่งกลับประเทศอย่างถาวรแล้วไหม ท่านต่อมาบอกนะครับว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ ก่อความวุ่นวาย ท่านต่อมาบอกนะครับว่านี่แหละเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมือง ผลมันก็เป็นแบบนี้นี่แหละ คนต่อมาบอกนะครับว่าขยันประท้วงกันจังเลยในแผ่นดินของประเทศอื่น ตรวจแล้วใครไม่ถูกต้องส่งกลับประเทศไปเลยค่ะ สร้างความวุ่นวาย และก็มีคนมาตอบกลับนะครับบอกว่ามันคนละเรื่องกันเลย ก็คนไทยไปหลอกเขา เขาไม่พอใจก็จบแล้วไหมอ่ะ ก็เงินเขาอ่ะ คนต่อมาบอกนะครับว่าเขาประท้วงก็ถูกแล้วไหม ก็เขาจ่ายตังสมัครงานเข้าไป แต่เขากลับถูกโกงแบบนี้ เงินใครใครก็เสียดาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องหรือเปล่า เขาไม่ได้ไปขอฟรีๆ อันนี้พอมีเหตุผลพอเข้าใจได้ คนต่อมาบอกนะครับว่า ฉันคิดว่าเอาเข้าจริงเขาเองก็ไม่ได้อยากประท้วงหรอก แต่เขาไม่มีทางเลือกเขาตกงานไม่มีงานทำ แถมเขาต้องควักเงินมาจ่ายค่าสมัครงานแบบนี้ พวกเขาเองก็ลำบาก มันผิดด้วยหรอ ที่เขาลุกมาประท้วงเรียกร้องสิทธิ์ของพวกเขาเอง พวกเราก็จะเย็นๆดูก่อน ใจเขาใจเรา เห็นใจเขาบ้าง ฉันเชื่อว่าอยู่เฉยๆเนี่ย เขาคงไม่มาประท้วงอะไรแบบนี้หรอก แต่นี่พวกเขาถูกหากินเป็นความลำบาก มันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะเป็นแบบนี้ ยังไงก็ขอให้เขานั้นได้รับความเป็นธรรม และถูกคืนเงินให้เร็วที่สุด ฉันรู้แหละว่าเขาเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าว แต่เขาก็มีความจำเป็นเหมือนกัน อย่าว่าอะไรฉันเลย นี่คือเหตุผลของฉัน ขอบคุณค่ะ เรื่องราวคร่าวๆก็มีประมาณนี้เลยฮะ ท่านผู้ชมเองเนี่ยดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกับแรงงานเมียนมากลุ่มนี้ สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลย เอาเป็นว่าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ